สวัสดีค่ะ วันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2564 รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาล เปิดเผยว่า หลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง4 รัฐมนตรีใหม่ ในรัฐบาลประยุทธ์ แล้วนั้นล่าสุดมีกำหนดให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นำรัฐบาลใหม่ทั้ง4 คน เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ในเวลา 18:15 น.วันเสาร์ที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน ทั้งนี้รัฐบาลทั้ง 4 จะเดินทางเข้ามายังทำเนียบรัฐบาล ก่อนเวลา 16 นาฬิกา เพื่อทำการถ่ายรูปติดบัตร จากนั้นจะนั่งรถตู้ไปยังสำนักพระราชวัง สำหรับการถ่ายรูปภาพหมู่คณะรัฐมนตรีใหม่นั้น จะมีขึ้นในเช้าวันอังคารที่ 30 มีนาคม ในเวลา 8:15 น.ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี โดยจะเป็นการถ่ายภาพหมู่คณะรัฐมนตรีทั้งคณะ ของรัฐบาลประยุทธ์ 2/4 ที่บริเวณสนามหญ้า หน้าตึกไทยคู่ฟ้า และขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมติชนออนไลน์นะคะ และขอแสดงความยินดีกับรัฐมนตรีทั้ง 4 ท่านด้วยนะคะ ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ หากมีข่าวสารใหม่ๆเราจะนำมาเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ